วันแรกของการเป็นโควิดนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ตื่นมานะคะ แล้วก็ พอดี ตรวจโควิดกันในบ้านบอกว่าเจ้าลูกชายคนโตเป็นมาตั้งแต่วันจันทร์เนาะ แล้วทีนี้อืมเมื่อเช้านี้ก็เลยตรวจกันอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นกันทั้งสิ้นเพิ่มอีกนะคะ สามคนนะคะ มี ย่า มีอากงนะคะ <laughs> ก็มีจอย ซีซั่นนี้ไม่รอดแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร คือจอยเนี่ยคิดว่าตัวเองแข็งแรงนะ แล้วก็พอเจ้าคนโตเป็นเมื่อวันจันทร์ใช่ไหม ก็สงสารลูกอะ่ะ คือพอเขา เขากินข้าวคนเดียวสงสารก็เลยไปกินข้าวในห้องกับเขาด้วยนะ ก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละติด แล้วก็ไปดูเขาบ่อยๆอ่ะ เพราะว่าก็เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงลูกเนาะ ก็ไปดูบ่อยๆ ปรากฏว่าไม่รอดแล้ว แล้วก็อาการมาเต็มที่เลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างไข้ขึ้นด้วยนะ เมื่อเช้านี้นะคะ ก็ไปหาหมอมาแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นหลายคนจัดก็เลยอายกขยงกันไปหมดเลยนะคะ ทั้งย่านะคะ ทั้งลูกชายแล้วก็จอยนะ ตอนนี้สามคน แต่อาปาเนี่ยเมื่อเช้าตรวจคือแบบขีดจางมากแบบมองแทบไม่เห็น ก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็อยากจะ เหมือนยังไงดีล่ะ เป็นอุทาหรณ์นะคะ ให้กับ แม่ๆทั้งหลาย คือจริงๆเนอะ คนเป็นแม่เวลาลูกลูกเป็นอะค่ะ มัน จะแบบทิ้งไปเลยมันก็ไม่ได้ <laughs> มันก็ไม่ได้เนอะ มันก็อยากจะดูแลแบบเห็นเขาแบบ เออ กินข้าวคนเดียวอย่างเงี้ย มันก็แบบสงสารค่ะ ก็เลยแบบ ด้วยความใจอ่อนเนอะ มันก็จริงๆมันก็ส่งผลกระทบหลายอย่าง ก็คืออย่างพอจอยเป็นใช่ไหม มันก็ อาจจะเป็นเหตุผลที่ไปทำให้คนอื่นติดได้อีก อาปาติดคนในครอบครัวอีก แล้วบ้านเรามีคนแก่มีเด็กอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเกิดแบบ เนาะ ถ้าใครมีลูกนะคะ ก็ ต้องระวังนิดนึงเนาะ อาจจะต้องป้องกันดีๆหน่อย แล้วก็ อย่า <laughs> อย่าทำแบบนี้อะ จริงๆคือจอยน่ะ คิดว่าตัวเองอะแข็งแรง เพราะว่าเรารอดมาทุกซีซั่นเลย คือจอยทั้งอยู่ตลาด ทั้งอยู่ใกล้ชิดคนติด แล้วจอยไม่ติด ไม่ติดมาตลอด แล้วเราเลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราคงไม่ติดหรอก <laughs> เฮ้ย เราคงแบบ เราคงมีภูมิดีอะไรอย่างเงี้ย เราคงไม่ติดหรอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเหมือนชะล่าใจ แล้วก็ท้าทายนะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ เชื้อโรคก็คือเชื้อโรคเนาะ <laughs> เราไม่สามารถไปท้าทายมันได้นะคะ ก็แต่คิดว่า คงจะหายเร็วนะคะ <laughs> คิดว่าน่าจะหายเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ นักเรียนค่ะ หรือว่า เอ่อ ยัง ยังไงดี ใครที่รอคลิปรออะไรนะ คือจะมีสต็อกคลิปเนาะ ก็จะลง มีลงคลิปอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์สด หรือว่าการสอนก็อาจจะต้องเลื่อนไปก่อน เพราะว่าก็เนาะ เผื่อปอดมันจะได้แข็งแรงนะคะ ให้มันพักผ่อนไปก่อน อะไรประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้ก็เลื่อนนักเรียนหมดนะคะ คลาสต่างๆเนาะ ขอพักนิดนึงละกัน อาจจะเป็นสิ่งที่ อ่าจักรวาลบอกว่าร่างกายเธอต้องพักเยอะจริงๆจังๆแล้วนะคะ เพราะว่า ขนาดก่อนหน้านี้ให้แบบเสียงไม่มีนะคะ เธอยังไม่ยอมพักเลย <laughs> เธอยังแบบว่าเออแบบเสียงแหบแล้วก็ยังสอน webinar อยู่ช่วงพอพอเริ่มพอเริ่มพูดได้ก็เริ่มสอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเอ้ย ไปไปพักซะนะคะอ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปพักก่อนว่า เมื่อกี้กินยาแก้ไข้ไปแล้วคือ เมื่อกี้คือแบบอาการเยอะมากคือมึนไปหมดเลยนะคะแต่พอกินยาแก้ไข้ไปแล้วก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ จะได้ระวังนิดนึงเนาะถึงยังไงมันถึงมันจะเป็นโรคที่ไม่ได้อะไรแล้วอะแต่ว่า แต่มันเป็นมันก็ไม่ดีค่ะ ไม่เป็นดีกว่านะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ